สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวยวันนี้สาวนัทพามาอัปเดตบ้านโมเดิร์นหลังคา1สเต็ปหลังนี้ค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะวันนี้สาวนัทเข้ามาถ่ายทำบ้านหลังนี้ช่วงบ่ายนะคะอาจจะย้อนแสงนิดนึงฝั่งทางนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะอาจจะดูมืดนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่ะ สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังคา1สเต็ปหลังนี้นะตอนนี้ก่ออิฐรอบตัวบ้านก่ออิฐเต็มรอบตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะสำหรับรายละเอียดบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะสาวนัทจะทวนอีกครั้งนะด้านหน้ากว้าง6เมตรด้านยาว10เมตร50นะคะด้านหน้าก็จะเปิดช่องละ3เมตรทั้ง2ช่องเลยนะคะส่วนด้านข้างก็จะเปิดช่องละ3เมตร50ทุกช่องเช่นกัน หลังนี้นะคะฝั่งทางขวาของตัวบ้านเนาะก็ใส่หน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะหน้าต่างอันนี้นะก็เป็นหน้าต่างกระจกบานเลื่อนสำเร็จไม่ใช่หน้าต่างสั่งตัดซื้อสำเร็จมานะคะคุณช่างก็ติดตั้งให้แบบนี้เลยส่วนทางด้านซ้ายยังไม่ได้ใส่หน้าต่างนะคะ บ้านหลังนี้ยังไม่ได้กั้นห้องนะคะด้านข้างความกว้าง3เมตร50ทุกช่องเลยนะคะโล่งกว้างมากค่ะ EP นี้นะก็เป็น EP ที่2แล้วนะคะทุกคนในส่วนความสูงของดั้งด้านหน้านะคะดั้งจะสูง1เมตรไล่ระดับลงมานะคะอยู่บนคานคอเสาใต้ชายคาก็จะฉลุด้วยไม้ฝาเชอร่าหลังนี้ใช้เสาหน้า62ต้น ด้านหลังของตัวบ้านนะเจ้าของจะต่อเติมออกมาอีกนะคะ1ล็อกอันนี้เป็นทางด้านหลังของตัวบ้านนะหลังนี้นะคะมีห้องน้ำห้องครัวเรียบร้อยแล้วถ้าจะกั้นห้องหลังนี้ได้2ห้องค่ะอันนี้สาวนัทให้ดูโดยรอบด้านนอกของตัวบ้านก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างกระจกบานสำเร็จนะคะเจ้าของบ้านบอกว่า ตกช่องละ 1,400 บาทหน้าต่างแบบนี้ความกว้างของหน้าต่างกว้าง1เมตรสูง1เมตรค่ะ ทับหลังหน้าต่างบนล่างทุกช่อง และตอนนี้สาวนัทก็ยืนอยู่ทางด้านหน้าประตูหน้าบ้านกว้าง3เมตรคูณความสูง2เมตรค่ะ คานสูง30เซนติเมตรอันนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณภายในนะคะถ้ากั้นห้องนะคะก็จะได้2ห้องนอนความกว้างของห้องนอนนะก็จะอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตร50ทั้ง2ห้องสำหรับครอบครัวเล็กกั้น1ห้องนอนนะแล้วก็จะได้ห้องโถงโล่งกว้างเป็นรูปทรง L อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของบ้านดีไซน์ด้านในนะคะว่าจะกั้นห้องกี่ห้อง อันนี้ให้เจ้าของบ้านวัดให้ดูนะคะ หน้าต่างกว้าง 1 เมตร ความสูง 1 เมตร หน้าต่างสำเร็จตกช่องละ 1,400 บาทค่ะ ฝั่งทางด้านซ้ายของตัวบ้านนะคะ ก็ยังไม่ได้ใส่หน้าต่างนะ หน้าต่างฝั่งทางด้านซ้ายจะใหญ่กว่าหน้าต่างฝั่งทางด้านขวานะคะ โซนนี้นะก็จะเป็นบริเวณห้องครัว ความกว้างอยู่ที่6 คูณ 3 เมตร 50 ค่ะ อันนี้สาวนัทพาไปดูห้องน้ำนะ ห้องน้ำประมาณนี้นะคะ ยังไม่เรียบร้อยดีเนาะ ความกว้าง2 คูณ 3 เมตร 50 นะคะ ในส่วนของห้องน้ำหลังนี้ 1 ห้องน้ำ1 ห้องครัวนะ ในส่วนของห้องยังไม่ได้กั้นค่ะ จะเห็นเตียงนะเจ้าของบ้านช่วงกลางวันก็จะมานอนเล่นตรงนี้นะคะ หลังนี้โครงเหล็กทั้งหลังมุงด้วยหลังคาสันไทยสีอลูซิ่ง ประตูนี้ก็เป็นประตูด้านหลังของตัวบ้าน อนาคตเจ้าของบ้านก็จะต่อเติมออกมาอีกนะคะ 1 ล็อก ตอนนี้สนัทยืนอยู่ทางด้านหลังของตัวบ้านฝั่งทางห้องครัวนะ มองไปทางด้านหน้าบ้าน โล่งกว้าง ภายในบริเวณตัวบ้านความกว้างอยู่ที่6 คูณ 7 เมตร โล่งกว้างแบบนี้เลย หากจะกั้นห้องนะคะ ก็จะได้2ห้องนอนค่ะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ เหล็กอาเสคอเสานะ ก็จะใช้เหล็กขนาด 4 นิ้วคูณ 2 จันทัน 3 นิ้วคูณนิ้วครึ่ง แปเหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณ 2 มุงด้วยหลังคาสันไทยสีอลูซิ่ง หลังนี้นะคะเหลือขั้นตอนคือในส่วนของปูกระเบื้อง ตีฝ้า ทาสี ใส่ประตูหน้าบ้านและหน้าต่างก็จะเสร็จสรรพเรียบร้อย ด้านหน้าบ้าน ระเบียงด้านหน้าเจ้าของบ้านก็จะต่อเติมออกมาอีกนะคะ 3 เสา หลังนี้สนัทจะมาอัปเดตให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งในขั้นตอนต่อไปสำหรับงบประมาณณตอนนี้นะคะ ก็หมดไปแล้ว แบบนี้เลยนะ แบบนี้ทรงนี้เลยนะคะ 150,000 บาท ในส่วนของค่าแรงช่าง 20,000 บาทนะคะ ค่าแรงช่างนี้ก็เป็นค่าแรงช่างพี่น้องญาติกันเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ